อยู่นิ่งๆแล้วใครต่อใครเข้าหาเอง มีอยู่3แบบ 1 คือรวย 2 คือสวยหล่อ 3 คือแสนสุข รัศมีความมั่งคั่งที่เปล่งประกายฉายเด่นล่อตาคน ต่อให้ตัวเตี้ยล่ำดำปีก็มีคนบอกว่าดูดี เหมือนมีแรงแม่เหล็กดึงดูดให้อยากห้อมล้อมติดสอยห้อยตามไปด้วย เผื่อมีการแจกเงินมีส้มหล่นมาถึงมือบ้าง รัศมีความมั่งคั่งจึงเป็นแม่เหล็กดูดคนโลภ กระตุ้นกลุ่มคนโลภให้ยอมโค้งรับคำสั่ง หรืออีกทีก็มายืนเคียงข้างได้ตลอดเวลาในท่าแบมือขอส่วนแบ่ง ดูเผินๆเหมือนน่าพอใจ แต่ลึกลงไปคือความพร้อมร้ายสร้างความวุ่นวายให้ชีวิตได้ทุกเมื่อ และนั่นก็หมายความว่า รัศมีความมั่งคั่งทำให้คุณแยกยาก อันไหนคือคนอยากได้เงินอันไหนคือคนอยากได้คุณ ประกายความสวยหล่อที่ยุคเรามาพร้อมรูปร่างยวนตาพาให้คิดถึงการเปิดเผยเพศสภาพ สภาพทางเพศแทบไม่เหลือความลึกลับให้ค้นหาอีกต่อไป และยิ่งโจ่งแจ้งขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งเบื่อง่ายขึ้นเท่านั้น ทุกคนถูกกระตุ้นให้นึกสนุกหาใหม่ไปเรื่อยๆมันง่ายกว่ารักษาของเก่าไว้นานๆ ประกายความสวยหล่อจึงเป็นแม่เหล็กดูดคนหื่นกระตุ้นกลุ่มคนหื่นให้ยอมทำทุกอย่าง ขอเพียงได้ถึงตัวในท่าพร้อมกระโจนใส่ ดูเผินๆเหมือนน่าภูมิใจ แต่ลึกลงไปคือความพร้อมทรยศสร้างความเสียใจให้ไม่มีที่สิ้นสุด และนั่นก็หมายความว่าประกายความสวยหล่อทำให้คุณหวังยาก อันไหนคือคู่แท้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป อันไหนคือคู่นอนที่คิดแค่นอนจนกว่าจะเบื่อ ออร่าทางความสุขชนิดที่แผ่ออกมาแจกความสุขให้ผู้คนรับไปฟรีๆจนไม่มีใครตั้งข้อกังขาได้ว่าแกล้งสุขแบบจอมปลอม หรือมาถูกทางสู่ยอดเขาอันไร้ทุกข์ ออร่าทางความสุขจึงเป็นแม่เหล็กดูดคนรักคนที่ติดใจเข้าหาในท่ายื่นมือช่วย ด้วยความคาดหวังประคับประคองกัน และคนเราเมื่อกรองเรื่องอื่นออกไปเอาความสุขเป็นใหญ่เป็นที่ตั้ง สิ่งที่ตามมาคือพฤติกรรมอันเป็นสุข ทั้งพฤติกรรมที่อยู่ต่อหน้ากันและพฤติกรรมที่อยู่ลับหลังกันไป มองอะไรดีๆที่มีอยู่แล้วเป็นของแบ่งปันกันเพิ่มพูนความสุข มองปัญหาแย่ๆที่เข้ามากระทบเป็นกิจกรรมร่วมกันแก้เบื่อ มีความสุขกับการรู้สึกถึงสองแรงที่ช่วยกันยกภูเขาออกจากอก ออร่าทางความสุข จึงช่วยให้คุณเลือกง่าย อันไหนคือคนอยากได้ความสุขจากคุณ อันไหนคือคนอยากแชร์ความสุขกับคุณ ออร่าทางความสุขคือใบเบิกทางเรียกคนรักดีๆมามีส่วนร่วมสุขด้วยกัน